มีกระแสข่าวถึง ‘บิ๊กปู’พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.นั่นก็คือการที่จะโยก ‘บิ๊กปู’ไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณ 1 ปี ‘บิ๊กปู’จะเกษียณปี 2570 อาจจะมีการโยก ‘บิ๊กปู’ในปี 2569 เพื่อเปิดทางให้กับบิ๊กใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ที่จะขึ้นในตำแหน่ง 5 เสือกองทัพบกในปีนี้เพื่อขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในปีหน้า แต่กระแสข่าวดังกล่าวนะคะก็ไม่มีการยืนยันถึงที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างไร และกระแสข่าวดังกล่าวก็ยังไม่มีการ confirm ว่าจะเป็นจริงหรือไม่สำหรับบอร์ด7เสือกลาโหมที่เป็นมรดกจากยุคคมช.นะคะก็จะมีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.ทหารสูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทร.และผบ.ทอ.ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลซึ่งก็เป็นเกราะกำบังให้ฝ่ายการเมืองยากที่จะเข้ามาแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้าย ดังนั้นกระแสข่าวที่บอกว่า ‘บิ๊กปู’พลเอกพนาจะต้องถูกโยกจากผบ.ทบ.ไปเป็นผบ.ทหารสูงสุด 1 ปีก่อนเกษียณนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยจากภายในกองทัพเป็นหลักมากกว่าปัจจัยทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะกลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวในกองทัพค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะมีกระแสข่าวถึง ‘บิ๊กปู’พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.เกิดขึ้นนั่นก็คือการที่จะโยก ‘บิ๊กปู’ไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณ 1 ปีนั่นก็คือ ‘บิ๊กปู’จะเกษียณปี 2570 อาจจะมีการโยก ‘บิ๊กปู’ในปี 2569 นั่นเองค่ะเพื่อเปิดทางให้กับบิ๊กใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ที่จะขึ้นในตำแหน่ง 5 เสือกองทัพบกในปีนี้เพื่อขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในปีหน้าแต่กระแสข่าวดังกล่าวนะคะก็ไม่มีการยืนยันถึงที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างไรและกระแสข่าวดังกล่าวก็ยังไม่มีการ confirm ว่าจะเป็นจริงหรือไม่แต่กระแสข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นมาพร้อมแนวคิดที่ว่าต้องการให้ผบ.เหล่าทัพนั้นอยู่ในตำแหน่งประมาณ 2-3 ปีเพื่อความต่อเนื่องของงานแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาผบ.เหล่าทัพส่วนใหญ่แล้วจะดำรงตำแหน่งเพียง 1 ปีเท่านั้นแต่ในช่วงหลังมานี้นะคะผบ.เหล่าทัพก็จะดำรงตำแหน่งอยู่ที่ประมาณ 2 ปีเป็นหลักแต่ในบางเหล่าทัพก็ยังคงเป็น 1 ปีอันเนื่องมาจากการวางบุคคลเอาไว้แล้วก็ในเรื่องของรุ่นเตรียมทหารที่มีการให้แต่ละรุ่นได้ขึ้นมาเป็นผบ.เหล่าทัพนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยบิ๊กออฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผบ.ทหารสูงสุดได้มีการวางตัวบิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษบุญยตานนท์รองผบ.ทหารสูงสุดขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุดคนต่อไปในการโยกย้ายเดือนกันยายนนี้ซึ่งทั้งบิ๊กหยอยและบิ๊กออฟต่างเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 24 เหมือนกันสำหรับบิ๊กหยอยเองตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากและที่ตรงข้ามกับจังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมาที่ในขณะนี้อยู่ในระหว่างการปราบปรามในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ และปัญหายาเสพติด และในเรื่องของการนำตัวผู้ที่จะต้องนำกลับประเทศต้นทางจากฝั่งเมียวดีที่จะใช้ไทยเป็นทางผ่านนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เองบิ๊กหยอยก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าศูนย์อำนวยการปชด.ส่วนหน้านั่นเองค่ะ อันนี้เราก็จะเห็นถึงการวางแผนงานของบิ๊กออฟที่เริ่มผ่องถ่ายงานต่างๆให้กับบิ๊กหยอยนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหากในปีนี้เดือนกันยายนมีการตั้งให้บิ๊กหยอยเป็นผบ.ทหารสูงสุดคนต่อไป ก็จะปิดทาง ‘บิ๊กปูที่จะต้องโดนโยกไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณ1ปี เพราะทั้งพลเอกอุกิจบุญยตานนท์และพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เกษียณปี 2570 พร้อมกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากมีการพูดถึงสูตรการให้ผบ.เหล่าทัพดำรงตำแหน่งมากกว่า 1 ปีเกิดขึ้น แน่นอนว่าในส่วนเองก็มีทั้งคนได้และคนเสียเกี่ยวกับการตั้งกติกานี้ขึ้นมาค่ะการตั้งกติกานี้ขึ้นมานะคะ หากมาโฟกัสก็ต้องไปดูกันที่กองทัพบกเป็นที่แรก เพราะมีแคนดิเดตผบ.ทบ.ที่จะเกิดขึ้นในปี 270 ถึงปี 2573 อยู่หลายคนด้วยกันค่ะ โดยในขณะนี้นะคะ แคนดิเดตผบ.ทบ.โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่กองทัพภาคที่ 1 ค่ะ นำโดยพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 เตรียมทหารรุ่น 27 เกษียณปี 2571 ค่ะ คนต่อมาก็คือบิ๊กไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณซึ่งก็เป็นแม่ทัพน้อยที่ 1 เตรียมทหารรุ่น 28 เกษียณปี 2571 เช่นเดียวกันค่ะ แต่ยังมีแคนดิเดตอีก 2 คนนะคะที่เกษียณปี 2572 และ 73 ได้แก่พลตรีณัฐเดชจันทรังสุรองแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เกษียณปี 2572 เตรียมทหารรุ่น 28 และพลตรีสลาวุธชัยสิทธิ์รองแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เกษียณปี 2573 เตรียมทหารรุ่น 28 ค่ะ ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะคะก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตผบ.ทบ.ในอนาคต แน่นอนว่าการที่จะมีสูตรผบ.เหล่าทัพจะต้องดำรงตำแหน่งมากกว่า 1 ปี ย่อมก็ต้องมีคนได้คนเสียจากสูตรที่ตั้งขึ้นมาเหล่านี้ แต่ก็รอดูว่าสุดท้ายแล้วสูตรนี้จะได้บังคับใช้เมื่อใดกันแน่ค่ะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีก่อนนะคะก็เคยมีการที่ผบ.ทบ.ต้องโดนโยกมาเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณ 1 ปีนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นในยุคที่คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะในอดีตนะคะการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลนะคะจะเกิดจากการที่ผบ.เหล่าทัพนะคะนำบัญชีรายชื่อส่งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะจากนั้นก็จะนำส่งไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าต่อไปแน่นอนว่ากระบวนการเหล่านี้นะคะก็ทำให้ฝ่ายการเมืองเองสามารถที่จะเข้ามาจัดแจงการแต่งตั้งโยกย้ายผบ.เหล่าทัพได้ค่ะในยุคคุณทักษิณนะคะมีผบ.ทบ.ถึง 3 คนนะคะที่ถูกโยกย้ายจากตำแหน่งผบ.ทบ.ไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณ 1 ปีนะคะได้แก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะซึ่งดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.มาแล้วแล้วก็ถูกคุณทักษิณโยกไปเป็นผบ.ทหารสูงสุด 1 ปีก่อนเกษียณค่ะแน่นอนว่าตรงนี้เองนะคะก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เป็นการวัดพลังกันระหว่างขั้วบ้านสี่เสาเทเวศกับคุณทักษิณชินวัตรค่ะต่อมาคุณทักษิณก็โยกพลเอกสมทัศน์อัตนันท์ผบ.ทบ.ขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณค่ะ ต่อมาก็ได้มีการเปิดทางให้กับพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรญาติผู้พี่ของคุณทักษิณขึ้นเป็นผบ.ทบ.ต่อจากพลเอกสมทัศน์นั่นเองค่ะแต่สุดท้ายพลเอกชัยสิทธิ์ก็ถูกโยกไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดก่อนเกษียณ1ปีเพื่อเปิดทางให้กับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็นผบ.ทบ.นั่นเองค่ะซึ่งในขณะนั้นพลเอกประวิตรก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับบ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะแน่นอนว่าสถานการณ์ในตอนนั้นนะคะก็เข้าสู่ช่วงปลายของรัฐบาลคุณทักษิณก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารปี 2549 นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินผบ.ทบ.ซึ่งก็เป็นคนที่คุณทักษิณตั้งขึ้นมานั่นเองค่ะภายหลังจากการปฏิวัติ 19 กันยาปี 2549 นะคะซึ่งในขณะนั้นนะคะก็ได้มีการเชิญพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งในขณะนั้นก็มีการตั้งพลเอกบุญรอดสมทัศน์นะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งพลเอกบุญรอดสมทัศน์ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพลเอกสุรยุทธ์ค่ะโดยพลเอกบุญรอดนะคะในขณะนั้นก็ได้มีการร่างการป้องกันการเมืองเข้ามาแทรกแซงหรือล้วงลูกกองทัพในการแต่งตั้งโยกย้ายค่ะจึงเป็นที่มาของการร่างพรบกระทรวงกลาโหมปี 2551 เกิดขึ้นมานั่นเองโดยเฉพาะการมีบอร์ด7เสือกลาโหมขึ้นมาในการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลซึ่งในอดีตไม่มีบอร์ด7เสือดังกล่าวเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะสำหรับบอร์ด7เสือกลาโหมที่เป็นมรดกจากยุคคมช.นะคะก็จะมีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.ทหารสูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทร.และผบ.ทอ.ค่ะซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลซึ่งก็เป็นเกราะกำบังให้ฝ่ายการเมืองยากที่จะเข้ามาแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายค่ะดังนั้นกระแสข่าวที่บอกว่า ‘บิ๊กปูพลเอกพนาจะต้องถูกโยกจากผบ.ทบ.ไปเป็นผบ.ทหารสูงสุด1ปีก่อนเกษียณนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยจากภายในกองทัพเป็นหลักมากกว่าปัจจัยทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะเพราะเสียงในบอร์ด7เสือเป็นเสียงของฝั่งทหารมากกว่าฝ่ายการเมืองนั่นเองค่ะอีกทั้งการเมืองก็ไม่ต้องการที่จะเกิดแรงปะทะหรือแรงกระเพื่อมทางการเมืองนั่นเองค่ะหากมาดูใน2เหล่าทัพนั่นคือกองทัพเรือและกองทัพอากาศบรรดาแคนดิเดตของผบ.เหล่าทัพนะคะกองทัพเรือเองนะคะเรียกได้ว่ามีแคนดิเดตอยู่ประมาณ4คนด้วยกันและแต่ละคนก็ถือได้ว่ามีอายุราชการอยู่ที่ประมาณปี 2569 และปี 2570 ค่ะโดยแคนดิเดตผบ.ทร.ตอนนี้นะคะก็จะมีพลเรือเอกพิจิตรศรีรุ่งเรืองเตรียมทหารรุ่น 25 นะคะเป็นผู้ช่วยผบ.ทร.พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์นะคะเตรียมทหารรุ่น 24 เสนาธิการทหารเรือและพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชผบ.กองเรือยุทธการเตรียมทหารรุ่น 25 ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเกษียณอายุราชการปี 2569 ค่ะแต่อีกหนึ่งแคนดิเดตนะคะที่เกษียณตามหลังทุกคนนั่นก็คือพลเรือโทสุชาติธรรมพิทักษ์เวชค่ะที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือเกษียณปี 2570 เตรียมทหารรุ่น 25 ค่ะซึ่งพลเรือโทสุชาตินะคะก็ถือว่ามีเส้นทางการเดินขึ้นเป็นที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือคล้ายๆกับบิ๊กแมวพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผบ.ทร.ค่ะในส่วนของกองทัพอากาศนะคะเรียกว่าแคนดิเดตผบ.ทอ.นะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีอายุราชการอยู่ที่ 2-3 ปีเลยทีเดียวค่ะทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของหลักเกณฑ์ที่ว่าจะให้ผบ.เหล่าทัพดำรงตำแหน่งมากกว่า 1 ปีซึ่งก็ได้แก่บิ๊กคิมพลอากาศเอกเสกสรรคันธาเตรียมทหารรุ่น 26 ผู้ช่วยผบ.ทอ.เกษียณปี 2571 ค่ะ และก็บิ๊กแอนพลอากาศเอกวชิรพลเมืองน้อยเตรียมทหารรุ่น 27 เสนาธิการทหารอากาศเกษียณปี 2570 ค่ะ และพลอากาศเอกไวยพจน์เกิงฝ่าเตรียมทหารรุ่น 25 ผบ.คปอ.เกษียณอายุราชการปี 270 ค่ะ แน่นอนว่าหลักเกณฑ์ที่เหล่าทัพกำลังกำหนดขึ้นมาในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุราชการที่ต้องมากกว่า 1 ปี เพื่อจะได้ดำรงตำแหน่งในผบ.เหล่าทัพ 2-3 ปีขึ้นไป เพื่อความต่อเนื่องของงาน แต่ก็ยังคงมีความได้เปรียบเสียเปรียบที่เกิดขึ้นในระหว่างรุ่นเตรียมทหารด้วยกัน และในบรรดาแคนดิเดตจึงต้องจับตาดูว่าหลักเกณฑ์นี้จะได้เริ่มบังคับใช้ทุกเหล่าทัพเมื่อใด แต่ในบางเหล่าทัพก็ได้เริ่มใช้หลักเกณฑ์นี้ไปแล้วบ้างแล้ว อันเนื่องมาจากการวางบุคคล แล้วก็ในเรื่องของรุ่นต่างๆ ที่อายุราชการเหลือพอดีประมาณ 2-3 ปีพอดี รวมทั้งกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในกรณีของ ‘บิ๊กปูเองก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตาดูว่าฝ่ายการเมืองนั้นจับจ้องเรื่องนี้มากน้อยเพียงใด แต่เหตุผลสำคัญหลักๆ ก็มาจากเรื่องของภายในกองทัพด้วยกัน โดยเฉพาะในเรื่องของเตรียมทหารระหว่างรุ่น 26 27 เรื่อยไปถึง 28 ที่จะต้องจับตาดูสมการการแต่งตั้งโยกย้ายของ ‘บิ๊กปูในปลายปีนี้ ซึ่ง ‘บิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์จะดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.ยาวถึง 3 ปี ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะได้ทำการแต่งตั้งโยกย้ายโผทหารของกองทัพบกมากถึง 6 โผด้วยกัน แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นช่วงรอยต่อของการเมืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย เพราะว่า ‘บิ๊กปูจะเกษียณในปี 2570 และรัฐบาลของแพทองธารชินวัตรจะครบวาระปี 2570 ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
Spacebar Podcast.